เลอันโดร ทรอสซาร์ อาวุธลับปืนโตลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีก ยิ่งเวลางวดมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสที่อาร์เซนอลจะลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ สิบเก้า ปี ก็เข้าใกล้มากขึ้นเท่านั้น นับถึงเวลานี้เหลืออีกเพียง สิบเอ็ด เกม กับแต้มที่ห่างจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้า คะแนน ถือเป็นช่องว่างที่ไม่น้อยเลย จริงๆ ทีมปืนใหญ่เกือบเป็นช้างบนต้นไม้ตามคำปรามาสเพราะมีช่วงสะดุดไม่ชนะใคร สาม เกมติดต่อกัน รวมถึงแพ้เรือใบสีฟ้า สาม ประตูต่อหนึ่งจนเสียตำแหน่งจ่าฝูงทว่าการเซ็นสัญญาสองนักเตะใหม่กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ช่วยให้อาร์เซนอลไม่ออกทะเลจนกูไม่กลับ จอร์จินโยและเลอันโดร ทรอสซาร์อาจเป็นเพียงแผน บี ในการเสริมทัพ แต่ก็เป็นตัวเลือกที่ไม่ได้ด้อยกว่าตัวเลือกแรกเลย อาจจะเหมาะสมกว่าด้วยหากมองเป้าหมายระยะสั้นคือการล่าแชมป์ห้องเครื่องทีมชาติอิตาลีอาจตัดเกมไม่เก่งเท่าโทมัสปาเต แต่ก็แทนที่สตากาน่าได้แบบไม่เคอะเขินการคุมเกม การเชื่อมเกมขึ้นหน้าทำได้เนียนกริบ ความนิ่งประสบการณ์มีอิทธิพลกับแข้งยังบลัดของทีมเยอะ แต่ที่เป็นทีเด็ดเลยคงหนีไม่พ้นตัวรุกทีมชาติเบลเยียม ที่ทำผลงานพิชิตใจสาวกเดอะกันเนอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทอซาไม่ใช่แข้ง no name ผลงานกับไบรตันพิสูจน์แล้วว่าเขามีของ แต่การที่อยู่กับสโมสรเล็กบวกกับการเป็นแค่แข้งอะไหล่ของเอเดนอาซาในระดับนานาชาติทำให้เจ้าตัวอยู่ในกลุ่มนักเตะประเภท underrated หรือถูกตีค่าว่าเก่งไม่สุด การขาดกาเบรียลเชซุสที่บาดเจ็บยาวจริงอยู่เอ็ดดี้เอเคเทียสามารถแทนที่ได้ดีในระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่เป็นปัญหาคือสไตล์การเล่นหัวหอกวัย ยี่สิบสาม ปี มีข้อจำกัดที่ไม่เข้ากับแผนของมิเกลอาร์เตต้าในตอนนี้ อารมณ์คล้ายๆคีแลนเทียนี่ที่จริงๆก็ฝีเท้าดี แต่ถ้าทีมจะเล่น Inward Fullback ยังไงก็สู้โอเล็กซานเดอร์ซินเชนโกไม่ได้ เลโออาจไม่ใช่ปีกที่มีความเร็วจัดจ้าน แต่ถ้าให้กระชากหนีระยะสั้นก็ทำได้สบายๆ จุดเด่นหลักอยู่ที่ทักษะดี เลี้ยงบอลคล่องแคล่ว เคลื่อนที่ฉลาดเล่นได้ทั้งสองเท้า เอาตัวรอดในพื้นที่แคบได้ดี ทำให้เจ้าตัวเล่นได้หมดในทุกตำแหน่งในแนวรุก เพราะเอ็นเคเทียเริ่มแผ่ว กุนซือชาวสเปนิชก็ทดลองใช้งานทอซาเป็นหน้าเป้าในบทบาท false nine ซึ่งต้องบอกว่าผลลัพธ์มันเวอร์เกินคาด สี่ เกมผ่านไปทีมชนะรวด แถมเกมรุกกลับมามีชีวิตชีวา ยิงได้ถึง สิบเอ็ด ประตู สตาร์เบลเยียมมีส่วนเกือบครึ่งของจำนวนดังกล่าว หลังทำไปถึง ห้า แอสซิสต์และกลายเป็นนักเตะพรีเมียร์ลีกคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่สามารถทำแฮตทริกแอสซิสต์เกมเยือนได้ตั้งแต่ครึ่งเวลาแรก และเป็นนักเตะคนแรกที่ทำได้ทั้งแฮตทริกและ สาม แอสซิสต์ในฤดูกาลเดียวกัน นับตั้งแต่ซานติกาซอล่าที่เคยทำไว้ในฤดูกาล สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบสาม หลังเคยซัดสามตุงใส่ลิเวอร์พูลเมื่อต้นซีซั่นที่ผ่านมา ดาวเตะวัย ยี่สิบแปด ปี มีสไตล์การเล่นคล้ายๆเชซุสเป็นหน้าเป้าที่ไม่อยู่แต่ในกรอบเขตโทษ ชอบพาตัวเองไปเชื่อมเกมกับเพื่อน ดึงตัวประกบ และสร้างพื้นที่ว่างให้ตัวรุกคนอื่นๆ สอดขึ้นมาทำประตู คนที่ได้อานิสงส์มากที่สุด คงหนีไม่พ้นกาเบรียลมาติเนลลี่ ที่ตั้งแต่เข้าปี สองพัน ยี่สิบสาม ยิงประตูไม่ได้เลย แต่พอเล่นร่วมกับเลโอ ห้า เกมหลังสุดยิงได้ถึง ห้า ประตู ลายการวิ่ง การสลับตำแหน่งของทั้งคู่ช่วย support ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี อาร์เตต้ากำลังเจอปัญหาปวดหัวที่ผู้จัดการทีมทุกคนอยากเจอ ทรอสซาร์ก็ฟอร์มดี สามเทพตัวรุก มาร์ติเนลลี่ โอเดการ์ด และบูคาโยซาก้า ยิงเกิน สิบ ตุงทุกคนในพรีเมียร์ลีก แถมล่าสุดเชซุสก็หายเดี้ยงกลับมาแล้ว งานนี้วัดกึ๋นของกุนซือชาวสเปนิชเลยว่าจะบริหารจัดการยังไงให้ทีมทำผลงานได้ดีอย่างต่อเนื่องใน สิบเอ็ด เกมที่เหลือ แต่ถ้าหันไปถามแฟนบอลอาร์เซนอล เชื่อเลยว่าเสียงส่วนใหญ่น่าจะไปในทิศทางเดียวกันว่า ให้ทรอสซาร์ตัวจริงต่อไปเถอะ เล่นดีขนาดนี้โดน drop ทันทีมันก็ใจร้ายเกิน